ทุกคนดูนี่สิครับ MVP Set List Evos.moshi ตำแหน่ง Sniper เซตปืนแนะนำก็มี Barrett แล้วก็ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับทุกคน ส่วน combo set ก็ประมาณนี้เลยนะ เออ แล้วก็ skill สองอันตรงกลางนี่มันคืออะไรวะเนี่ย <laughs> นอกจากสกายเลอร์กับโมโคนี่คือผมไม่คุ้นเลยนะ มันคือ skill อะไรอะผมน่าจะไม่เคยใช้เลยนะเว้ย <laughs> โอเค ดังนั้นเนี่ย วันนี้ผมก็จะเล่นตามนี้เลยนะทุกคน ตามที่โมชิเขาเล่นเลยนะ โอเค อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของ EVOS Phoenix นะทุกคน ทุกคนก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะ ส่วนผมก็ยังไม่ได้ไปดูเลยนะ <laughs> คือแบบผ่านมาแบบนานมากแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ไปดูนะ <laughs> โอเค เพราะว่าจัดเซตนี่มันน่าจะค่อนข้างที่จะนานนะ เดี๋ยวผมว่าไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะ โอเค ก่อนอื่นต้องหาปืนก่อนนะทุกคน โอเค มีปืนแล้วนะ แล้วรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนด้วยแหละทุกคน โอเค ทีนี้ผมก็จัดเซตตามนี้แล้วทุกคน แล้วก็ปุ่มยิงซ้ายผมเปิดมาแล้วนะ ไม่รู้เขาใช้หรือเปล่านะสำหรับโมชิ โอเค แต่ผมก็เปิดมาแล้วนะเอ้ย ปืนไฟ เดี๋ยวเราไปตามล่าคนก่อนนะทุกคน เพราะว่าเหมือนจะมีคนอยู่ในเมืองเมืองนี้ด้วยนะ โอเค ไอ้ปอสามเอ้ยคนเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย เอ้ยผมกดต่อยอะไรอะ โอเค ยิงไม่โดนนะครับทุกคน <laughs> ใจเย็นเพื่อน โอเค อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้ปืนไฟปิดชีพเขานะ มาดิ เอ้ย มาแล้ว เผาไปเพื่อน เผาไป โอเค นึกว่าจะไม่แตกนะทุกคน โอ้โห เฮ้ย ผมเลยเชื่อทุกคนมันยิงเขาแตกด้วยเหรอว่าปืนไฟเนี่ย <laughs> ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันจะยิงเขาแตกนะ เออเฮ้ย คือว่าเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงประสบการณ์ใหม่นะสำหรับการใช้ปืนไฟ เออ หรือใครอยากให้ผมเล่นปืนไฟทั้งเกมก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ ผมก็จะเอาไปทำเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนดูนะ ซึ่งผมเชื่อว่ามันสู้ชีวิตแน่ๆนะ <laughs> เออ และอีกอย่างนึงที่ผมจะบอกก็คือ ผมน่าจะเล่นตาม combo เขาเป๊ะๆไม่ได้นะคนหมายถึงแบบสำหรับปืนนะแบบ Barrett แล้วก็ เอ ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยผมรู้สึกว่ามันหาค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะ เราก็อาจจะไม่สามารถเล่นตามเขาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ แต่อย่างน้อยที่สุดที่ทำได้ก็คือ จะพยายามเล่น snipe ครับทุกคน นี่หาดูยากนะครับผมเล่น snipe เนี่ยบอกก่อนนะ โอเค คือแบบอย่างน้อยขอเจอไม่ Barrett ก็ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะ ผมก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆแหละ เอ้ยแล้วมีปืน snipe ด้านหน้าครับทุกคน โอเค เอ้ย snipe ใหม่ครับทุกคน เอ้ย <laughs> คนกระโดดทำไมครับเนี่ย โอ้ขึ้นไม่ได้เลยว่ะทุกคน โอเคช่างมันเลยนะทุกคน เดี๋ยวว่าไปหาปืนกันต่อดีกว่านะ เอ้ยเหมือนจะมีคนด้านหน้าเลยวะนั่นไง โอเคหนึ่งเมตรโอ้ยหกสิบเองเหรอ สองเมตรโอ้โหถ้าเป็น เอ ดับเบิลยู เอ็ม แตกแล้วเนี่ย โอเคอุ้ยยิงไม่โดนทุกคน โอ้โหตรงนี้มีกล่องเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆผมจะวิ่งไปชาร์จเขาโดยที่ผมไม่มีไอ้วอลเลยว่ะทุกคน <laughs> โอเค ผมมาสิเพื่อน โอเคผมอุ้ยผมกดฟันอีกแล้ว คือแบบผมไม่ค่อยชินกับปุ่มยิงซ้ายเท่าไหร่นะทุกคนถ้ามันมีอาการแบบเผลอไปกดตีกดฟันอะไรก็ขอโทษด้วยนะ โอเคตัวนี้มีของด้วยนี่ snipe เพื่อน Barrett ก็ได้ เอ ดับเบิลยู ก็ได้นะตอนนี้เนี่ย เอ้ยกดไม่โดนโอ้โหอะไรครับเนี่ยวันนี้ <laughs> โอเค เฮ้ย เอ ดับเบิลยู เอ็ม ทุกคน แสดงว่าปืน snipe เนี่ยมันเลือกผมแล้วนะทุกคนโอเคตอนนี้ขอทิ้งของกันเลยนะ โอเค แสดงว่าครับคือแบบ ปืน snipe ที่ดีสุดในเกมยังต้องมาหาผมเองอะครับคือแบบไม่ต้องไปฟาร์มที่ไหนไกลอะอยู่ในกล่องด้านหน้าผมเลยอะไรเงี้ยนะอืม <laughs> เริ่มโม้เลยคนโอเคผมว่าผมจะมายิงคนในนี้เลยนะ เพราะผมคิดว่าเขาน่าจะไปไหนไกลไม่ได้หรอกนะคิดว่านะทุกคน <laughs> โอเค เป็นยังไง เดี๋ยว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  หนึ่งเม็ดอุ้ยร้อยห้าสิบสองมาดิ อีกหนึ่งเม็ดเจ็ดสิบสี่เอ้ยไม่แตก เฮ้ย เลือดเท่าไหร่ครับเนี่ยหรือเขาแบบใช้ยาน้ำวะโอเค โอ้โหมาดิ สกายเลอร์ โอเค โอ้โหยิงไม่ทันหมดทุกคน แล้วผมเอาสกายเลอร์ไปไว้ตรงนู้นนะคือแบบเล็งนี่โคตรยากเลยทุกคนไม่ใช่เล็งโคตรยากกดยากมากเลยนะ มาดิ หรือว่าผมใช้ปืนไฟปิดชีพพอดีทุกคน <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมสิเอ้ย โอ้โหอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยตาผมมองไม่ทันเลยนะมาดิ ผมมาสิเพื่อน ผมมาสิ ผมเขาไม่โผล่เลยวะทุกคน มาดิ นี่ยิงเป็นหนึ่งทีนะมาดิ เอ้ยตรงไหนอะมาดิ ด้านบนป่ะทุกคน เพราะว่าด้านบนจริงๆเนี่ยเดี๋ยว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  แล้วสไนมันสับกระสุนช้าจังวะทุกคน โอเคมาดิ ไปด้านบนจริงครับทุกคน โอเคเพื่อความชัวร์นะ อยู่ด้านบนจริงๆนะ มา เอ้ยแต่ทำไมชุดมันเปลี่ยนนะ เดี๋ยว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 เจอละ มาดิร้อยสามสี่ มาสิเพื่อนร้อยสามสี่แล้วนะ อีกเม็ดนึงแตกเลยนะเออ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะเว้ย มาดิเต็มหัว damage หนึ่งพันนะ โอ้โหแต่ทำไมชุดไม่คุ้นเลยวะทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นเป็นชุดดำไม่ใช่เหรอแต่คนที่ผมยิงทำไมมันชุดแบบออกสีแดงนะ <laughs> หรือผมตาฝาดอันนี้ไม่แน่ใจทุกคน นั่นคือแบบโอ้โหในสิ่งใดคือยิงหัวครับอืมเอ้ยปล่อยโดนแสดงว่ามีอีกคนนึงใช่ปะ น่าจะใช่เลยทุกคนอุ้ยก่อสี่ เอ้ยแต่ผมไม่มีหมวกเลยว่ะ <laughs> ผมว่าจะมาเก็บหมวกแต่ก็ลืมไปครับพอดีผมยิงหัวเขาไปเมื่อกี้อ่ะนะอืม โอเค ฝาเป็นบทอีกนิดนึงนะทุกคนเผื่อมีกระสุนทนายเผื่อมีอะไรให้เรานะ โอเค เอ้ยได้ยินเสียงเท้าตรงไหนอะด้านล่างเหรอ ไม่ใช่ครับทุกคนเสียงเท้ามันใกล้มากเลยว่ะอย่าบอกนะว่าอยู่ด้านหลังนี้อุ้ยนั่นไง โอเค นี่ไงครับทุกคน เขาใช้ลูกซองนะโอ้โห โชคดีนะคนที่เขาไม่งัดหัวผมเมื่อกี้เนี่ยถ้างัดหัวนี่คือผมแตกแล้วเนี่ยเมื่อกี้หมวกไม่มีนะคนดูสินี่ขนาดเกาะสี่นะ โอ้โหโอเคเราหนีก่อนนะทุกคน เหมือนจะมีคนครับทุกคนด้านหน้าเนี่ย โอเคอุ้ยค่อยๆไปค่อยๆไปทุกคนอุ้ยเดี๋ยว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  อุ้ยไอ้วอลหมด เจริญแล้วทุกคนโอ้ย วี เอส ด้วยว่ะ เอ้ยนี่ไง โอเค มาดิเฮ้ยไม่เดียวแตกแสดงว่าเขาไม่พันยาแน่ๆเลยทุกคนร้อยสามสิบสามมันแตกเลยเนี่ย โอเคมีหน่อยอีกอะเอ้ยด้านหน้านู่น มาพร้อมแล้ว เฮ้ย โอเคอุ้ยร้อยเจ็ดสิบ โอ้โหถ้ามี Barrett เขาแตกเลยทุกคน โอ้โหไม่ทันว่ะ ผมอยากได้ ice wall มากเลยทุกคนผมเชื่อว่าศพนั้นมี ice wall นะ แต่ผมจะวิ่งไปเก็บเว้ย โอเคคือตายก็ตายวะทุกคนคือแบบวัดใจเลยนะรอบนี้เนี่ย โอเคอุ้ยด้านหลัง โอเคอุ้ยมี ice wall จริงด้วยเดี๋ยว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  อุ้ยเดี๋ยว ผมไปกดโดนแต่ปุ่มยิงซ้ายตลอดเลยว่ะทุกคนโอเค สวย อย่างน้ำไม่มีเลยเหรอวะทุกคนโอเคช่างมันเถอะนะทุกคนผมเข้าวงกันนะ เออตอนนี้ถ้ามีเสียงเข้ามาก็ขอโทษด้วยนะทุกคน คือบ้านผมนี่คือยุ่งมากนะอะไรช่วงนี้เนี่ยมีคนมาเยอะมากๆเลยนะเว้ยผมก็ไม่รู้มาทำไมเหมือนกันนะ <laughs> โอเคเล่นเกมกันต่อดีกว่านะ ตัวนี้มีคาด้วยครับทุกคนโอเคผมว่าผมเปลี่ยนเป็นคาดีกว่านะเพราะว่าผมมีชิปนะ โอเค นี่ไงผมว่าละ โอเค โอเคคาหนึ่งก็ยังดีวะอย่างน้อยก็เป็นปืนอัปเกรดนะทุกคนอย่างนึงคืออย่างน้อยก็มี skin นะ <laughs> ตอนนี้คนก็เหลือสิบเอ็ดคนแล้วว่ะเฮ้ยเกินคาดมากๆเลยนะอุ้ยคนใช่ปะ โอ้แต่เล็งไม่ทันว่ะ โอ้ดีทุกคน ยิงกันโคตรเยอะ โอเคเราก่อนเพื่อนเอ้ยด้านหน้า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิ เต็มหัวอุ้ย มาโผล่มา เอ้ย โอ้โห มาดิมา โผล่มาสิ โอ้โหยิงไม่ทันอีกแล้วอ่ะ เขาก็ไม่โผล่เลยทุกคนดูดิ โอเคช่างมันเถอะนะ โอ้ยเนี่ยผมไปกดโดนแต่ปุ่มยิงซ้ายตลอดเลยว่ะอะไรวะเนี่ยโอ้ โอเคด้านหน้ามีคนครับทุกคน หนึ่งเม็ด อีกเม็ดหนึ่งเพื่อน โอเคอุ้ยไม่โดน มาดิ โอเค ห้าคิวแล้วว่ะ มาทุกคน ผมเริ่มแบบมั่นใจแล้วนะเริ่มมั่นใจในฝีมือแล้วนะ <laughs> เริ่มเข้ามือแล้วสไน เมื่อกี้ผมเห็นอีกคนนึงอยู่ไหนอะ โอเค เดี๋ยวนั้นครับทุกคนอุ้ยเสียงเท้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยทุกคนยาน้ำไม่มี เฮ้ยใจเย็นดิ อุ้ย เป็นไฟเผาไปเพื่อนเผา โอ้โหเผาไม่ทันโอ้แต่เขาดาวโอ้โหเขามีชุบตัวเองนะ โอ้โหคือแบบถ้าผมมียาน้ำผมรอดทุกคนผมเผาเขาตายเนี่ยผมว่าเนี่ย โอ้โหเสียดายมากเลยว่ะ โอ้โหอีกนิดเดียว โอ้โห ก็แบบคลิปนี้มาดีทุกอย่างแล้วอะทุกคนเออ โอ้เสียดายไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากเสียดายจริงๆนะก็มานี้ครับทุกคนสำหรับการเล่นแบบ เอ็ม วี พี แชมป์โลกนะเว้ย ก็อาจจะแบบฝีมือไม่เท่าเขานะแต่ก็แบบเออพอสูสีนะผมว่า <laughs> สูสีตรงไหนวะ <laughs> วันนี้ครับทุกคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผมทุกคนไปฟอลจีกับ TikTok ผมด้วยนะแค่นี้แหละ